สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมเรือนะคะ จากทีมงานของทีมเรือแสงสุริยานั่นเองนะคะ ลายเสื้อที่เห็นตอนนี้นะคะ สีจริงนะคะ สวยมากๆมากๆแบบมากๆนะคะ จะเป็นโทนสีทองนะคะ สีทองตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะ ที่เด่นมากๆเลยก็คืองานด้านหน้าที่เป็นรูปของหนุมานนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรูปเอ่อรูปของเหมือนพี่ทีมงานนะคะ ที่เขากำลังอยู่บนเรือนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูงานใกล้ๆนะคะ เพราะว่าลายนี้นะคะเป็นลายใหม่แล้วก็สวยทั้งตัวเลยก็คือทั้งตั้งแต่ชื่อทีมนะคะ ชื่อทีมเรือนะคะ เข้ากับธีมงานเสื้อที่เป็นโทนสีทองสีดำมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันนะคะ ให้ดูงานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ เริ่มจากคอเสื้อเลย สีจริงนะคะจะเป็นสีทองนะคะ ไม่แน่ใจในกล้องเนี่ยเขาจะออกเป็นทองหรือเหลืองให้นะคะ อันเนี้ยไม่ได้เรียกว่าสีเหลืองเรียกว่าสีทองเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าระบุโจทย์เลยว่าขอเป็นสีทองนั่นเองนะคะ มาดูลายเสื้อกันนะคะสำหรับงานคอกลมนะคะ คอเสื้อเล่นสีทองเลยค่ะ แล้วก็จะมีงานพาดที่เป็นบริเวณไหล่เล็กน้อยนะคะ เล่นเป็นสีทองนอกนั้น ทั้งตัวครึ่งบนนะคะ ครึ่งบนเนี่ยเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ แต่ว่าสีดำเนี่ยก็จะมีสลับเป็นแถบที่เป็นแถบสีเทาด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบเท่ๆเลย สีจะไม่ได้เรียบนะคะ จะมีลวดลายมีกราฟิก แต่ว่างานกราฟิกที่อยู่บนตัวนะคะ จะคมชัดทั้งตัวเลย เพราะว่าเป็นงานที่กราฟิกเรานะคะ ขึ้นงานแบบมา เพราะฉะนั้นงานแบบที่ขึ้นมาใหม่ค่ะ จะสวยคมชัดอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะอยู่ที่งานกราฟิกรูปภาพของลูกค้านะคะ หรือว่าข้อความที่เป็นโลโก้ทีมโดยเฉพาะค่ะว่าจะละเอียดมากแค่ไหนนะคะ มาดูกันต่อนะคะกับงานด้านหน้านะคะ เขียนใหญ่ๆชัดๆเลยค่ะ ทีมเรือแสงสุริยานะคะ ฟอนต์จริงนะคะ เดี๋ยวให้ดูฟอนต์จริงๆ ฟอนต์จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการไล่โทนสีด้วย ไล่มิติของ อ่าแต่กล้องอาจจะเบลอนิดนึงไม่ได้ชัด แต่งานจริงนะคะ เออจะเห็นชัดๆเลยว่างานนะคะจะมีการไล่ตัวหนังสือ มีการไล่โทนสี สีเข้ม สีอ่อน มีเล่นขอบเล่นเงาของสีนะคะ อ่าดูกันนะคะ ทีมเรือแสงสุริยานั่นเองค่ะ อันนี้งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ ต่อมานะคะก็คือภาพของหนุมานนะคะ หนุมาน หนุมาน หนุมานภาพนี้นะคะ เป็นโจทย์ของลูกค้าเลยค่ะว่าต้องการเอ่อภาพนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเอ่อกราฟิกน่าจะไปพยายามทำให้คมชัดขึ้น ทำให้คมชัดขึ้นเพื่อที่ว่าพอพิมพ์งานมาแล้วนะคะ จะได้งานที่ละเอียดมากๆมากๆที่สุดนะคะ เหมือนที่เห็นหน้าจอตอนนี้ก็คือสวยมากนะคะ แล้วก็พอตัวหนุมานนะคะ เขาเป็นโทนสีสว่าง พอตัดกับพื้นหลังที่เป็นลายเสื้อสีดำอะค่ะ ก็เลยทำให้งานเด่นมาก ตัวหนุมานลอยออกมาเลย แล้วก็ด้านชายเสื้อนะคะ ด้านชายเสื้อล่างสุดเขาเล่นเป็นสีทอง ทองเนี้ยจะเป็นทองเดียวกับที่แขนแล้วก็ที่คอเสื้อด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเด่นมากๆเลยงานจริงสวยมากๆนะคะสำหรับทีมเรือนี้นะคะ ใครที่ชอบดีไซน์ที่เป็นโทนสีแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ สีนี้สวยจริงๆนะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนจากธีมสีทองเป็นชมพูเหลืองเขียวม่วงก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นงานผลิตใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนชื่อทีมเรือได้ เปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ ก็สามารถแบ่งปันเป็นไอเดียให้กันนะคะสำหรับแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อ แขนเสื้อก็จะมีการเล่นขอบของแขนเสื้อ ชายแขนเสื้อเนี่ยตรงปลายเขาก็เล่นสีทอง แล้วก็เล่นขอบอีกเส้นหนึ่งเป็นสีทองด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือดีไซน์ที่ลูกค้าสั่งมานั่นเอง ส่วนงานด้านหลังนะคะ คือจะบอกว่างานด้านหลังกับงานด้านหน้าเนี่ย ด้วยฟอนต์เขาอะค่ะ ทีมเรือแสงสุริยาเนี่ย ฟอนต์เขาจะออกเหมือนไทยๆนิดนึง ก็เลยทำให้เอองานเสื้อเนี่ยสวยมากๆ พอเรานึกถึงพวกงานทีมเรือจะนึกถึงเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยๆมรดกไทย ฟอนต์เนี่ยก็เกือบๆไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ค่ะก็เลยเข้าธีมมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้เพิ่มเติมก็เขียนว่าเรือยาวมรดกไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปเหมือนที่เป็นสัญลักษณ์เรือ อันนี้ก็เลยสวยมากๆเช่นกันนะคะ งานจริงสวยมากๆเลย ลายกราฟิกที่เห็นด้านหลังมีลายสีดำ สีขาว เอ้ยไม่ใช่ สีดำ สีเทา สีเหลือง อันเนี้ยเด่นมากนะคะ แล้วก็ฟอนต์เนี่ยข้อความที่เขียนทีมเรือเนี่ยก็เด่นมากๆเช่นกัน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่บอกว่าก็จะมีรูปพี่เขาเหมือนกำลัง กำลังอยู่บนทีมเรือนะคะ อยู่บน อยู่บนเรือแล้วก็พายเรือเนี่ย แล้วก็ฉากหลังเขาเนี่ยก็เป็นภาพ เอ่อ วัฒนธรรมไทยปราสาท ปราสาทไทยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็สวยมากๆเช่นกันนะคะ อันนี้คืองานที่ลูกค้าให้แบบให้ภาพมา เพื่อที่ว่าขอเอาภาพนี้ใส่เข้าไป ก็เลยสวยมากๆเลย แล้วก็ลงตัวมากนะคะ สำหรับใครที่ชอบงานทีมเรือแบบนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ กับทีมเรือแสงสุริยานั่นเองค่ะ หรือไว้ถ้าพี่ๆทีมเรือนะคะ ได้ ได้ ได้เสื้อแล้ว แล้วใส่รวมทีมแล้วยังไงก็ฝากเก็บภาพมาฝากบ้างนะคะ เพราะว่าสีทอง สีทองสวยจริงๆค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ทั้งงานด้านหน้าและด้านหลังเลยสวยหมดเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆทีมเรือนะคะ งานเสื้อเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะจัดส่งให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ